สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆนะคะนะคะ เจอกันยาม บ่ายๆเนาะนะคะ ยามเย็นๆนะคะ ทุกท่านนะคะ เรามารับชมมีดพระขันแล้วก็มีดสำหรับพกพาของ เอ่อมีทั้งของหลวงพ่อเดิมนะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ ทุกท่านแล้วก็เป็นของหลวงปู่ศุขนะคะสามครูบาอาจารย์เลยนะคะนะคะ ทุกท่านนะคะ เรามารับชมมีดเล่มนี้เนาะนะคะ มีดพระขันนะคะ ทุกท่านเป็นมีด ครูบาอาจารย์นะคะ ทุกท่านเป็นมีดที่เอาไปทำพิธีไหว้ครูทำน้ำมนต์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เก่าเดิมๆเป็นมีดชาวบ้านชาวบ้านนะคะ ทุกท่านเป็นมีดชาวบ้านชาวบ้านเนาะนะคะ นี่ค่ะเป็นมีดหลวงปู่ศุขพระขันยุคต้นๆก็ว่าได้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีด ชาวบ้านจริงๆค่ะ เก่าเดิมๆนะคะ มาดูใบนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ แห้งแกร่งเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะเป็นมีดพระขันของหลวงปู่ศุขเนาะนะคะ เป็นสายเดียวครูบาอาจารย์เดียวกันนะคะ ทุกท่านหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อกวย หลวงพ่อกัน หลวงพ่อลูกนะคะ ทุกท่านนะคะ นะคะ เป็นมีดหลวงปู่ศุขค่ะ ทุกท่านเนี่ยเป็นมีดพระขันเนี่ยค่ะ เก่าเดิมๆเก่าเก็บนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ใบก็จะเป็นใบออกดำๆเงาๆเนาะ เป็นผสมมวลสารนะคะ เหล็กน้ำพีนะคะ ทุกท่านนะคะ เหล็กศักดิ์สิทธิ์นะคะ เหล็ก มี ส่วนผสมหลายๆอย่างเนาะที่จะเอามาตีหล่อหลอมเป็นใบมีดนะคะ นี่ค่ะปราบพวกดีปีศาจลมพัดลมเพคนใสนะคะ มนต์ดำนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เราไปไหนมาไหนเราพกติดตัวได้นะคะ เพราะว่าเป็นมีดมีดที่ ของหลวงปู่ศุขนะคะ ทุกท่านนะคะ มีดหลวงปู่ศุขยุคต้นๆเลยนะคะศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เล่มนี้ก็สิบนิ้วนะคะ ใบก็หกนิ้วนะคะ ทุกท่าน เฉพาะใบก็หกนิ้วนะคะ เป็นมีด มี มีทั้ง หลวงพ่อกวยนะคะ แล้วก็ มีด หลวงพ่อเดิม หลวงปู่ศุขนะคะ สามครูบาอาจารย์เลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลย อันนี้เป็น เป็นมีดหลวง อันนี้เป็นมีดหลวงพ่อกวยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นพระคันหลวงพ่อกวยเนาะนะคะ ลายหน้าเกี้ยวนะคะ หน้าเมตตานะคะ นะคะ มีคนเก่งขานนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อกวยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลย เป็นมีดพระขันมีดครูบาอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ นี่ค่ะ ลงพระคาถาอาคมเต็มใบเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อกวย เป็นมีดพระขันหลวงพ่อกวยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลย เป็นลายหน้าเกี้ยวนาคสมพงษ์นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ไปทำมาค้าขายนะคะ เราบูชาไป เราไม่ได้เอาไปไหว้ครู แต่เราเอาไปปกปักรักษาที่บ้านเรานะคะ ที่สำนักงานที่ออฟฟิศนะคะ ทำการค้าการขายเนาะนะคะ เจริญรุ่งเรืองนะคะ นาเมตตามหานิยมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ลายหน้าเกี้ยวนาค หน้าเกี้ยวนะคะ ทุกท่านนะคะ ถ้าเรามีทำธุรกิจการค้าการขายนะคะนะคะ เป็นลายนาคเกี้ยวนี้ คือทำมาหากินขึ้นเจริญรุ่งเรืองนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เพราะว่าป้องกันภัยต่างๆเนาะนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ไม่ดีที่จะเข้ามาเราก็เอาไปไว้ที่ร้านเรานะออฟฟิศเรานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เรามารับชมมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ด้ามงานะคะ ด้ามงาฝักไม้เนาะนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นงาเก่างาแก่นะคะ ทุกท่าน แหมก็จะเป็นแหมเจ็ดเก้านะคะ ทุกท่านเลยค่ะ แหมเจ็ดเก้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นเงินนะคะ ทุกท่านค่ะ เป็นเงินนะ สวยงามมากๆเลยนะคะนะคะ เป็นมีดสำหรับพกพาของท่านชายนะคะ ไม่ว่าท่านหญิงท่านชายพกพาได้นะคะ ทุกท่านนะคะ เราพกพาได้นะคะ ไม่ว่าเป็นของท่านหญิงท่านชายเนาะนะคะ เราใส่กระเป๋าเดินทางไปไหนมาไหนหรือว่าเราใส่ เอาไว้หน้ารถนะคะ ทุกท่านนะคะ สำหรับพกพาเนาะนะคะ นะคะ สวยงามมากๆเลยเป็นมีด หลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนาคเกี้ยวนาคสมพงษ์นะเมตตามหานิยมนะคะนะคะสันมีดก็จะหนานะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สันมีดหนามากๆเลยนะคะ ลายหน้าเกี้ยวนะคะ ทุกท่านท่านใดสนใจทักทายมาหาน้ำได้เลยนะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นะคะ เรามารับชมมีดเล่มนี้นะคะ ทุกท่านอันนี้เป็น ที่น้ำบูชามาเขาบอกเป็นกระดูกนะคะ ทุกท่านเป็นกระดูกกรามเนาะนะคะ เป็นกระดูกของงานะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นกระดูกตรงที่เป็นกระดูกตรงที่ ขออภัยครับเป็นกามกามช้างนะคะเป็นกระดูกช้างนะคะ เป็นกระดูกช้างนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ใบมีดก็จะสวยงามนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะเป็นสำหรับพกพานะคะ นะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อกวยนะคะ ทุกท่านเป็นหลวงพ่อกวยนะคะ นะคะ สวยงามมากๆเลย อันนี้เป็นหลวงพ่อกวยนะคะ ยุบยุบ กลางๆนะคะ เพราะว่าเป็นมีดเป็นใบเลดแล้วนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีดเป็นใบเลดแล้วนะคะเนี่ยค่ะ นะคะสันก็จะหนามากๆเลยนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อกวยเนาะนะคะ นะคะ นะเมตตามหานิยมนะคะ เป็นลายหน้าเกี้ยวนะคะ ทุกท่านนะคะ นี่ค่ะ เจ้าของเขาบอกว่าเป็นกระดูกช้างตรงกรามเขานะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นกระดูกช้างค่ะ นี่ค่ะ สำหรับพกพานะคะ ทุกท่านท่านใดมองหามีดหลวงพ่อกวยอยู่ หรือว่ามองหามีดหลวงพ่อเดิม หลวงปู่ศุขอ๋อหลวง นะคะ ทุกท่านหลวงพ่อลุ่งนะคะ น้ำมีนะคะ ทุกท่านนะคะ ในนี้หลวงพ่อกวยนะคะ ทุกท่านท่านใดสนใจทักทายมาหาน้ำได้เลยนะคะ อันนี้กระดูกช้างไอ้ไม่เอ่อกระดูกช้างไม่ใช่งาช้างนะคะ กระดูกช้างนะคะ ทุกท่านเขาบอกว่าเป็นกระดูกช้างอันนี้นะคะ เจ้าของเขาบอกเนาะนะคะ เขาบอกว่าเป็นกระดูกช้างตรงที่กรามเขานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ที่เอามาเหลาเอามาทำเนาะนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นสำหรับมีดพกพาค่ะ ของท่านชายเนาะไม่ว่าท่านชายท่านหญิงนะคะ ทุกท่านพกพาได้สะดวกสบายไปไหนมาไหนแล้วป้องกันภัยต่างๆเนาะนะคะ ป้องกันไว้ดี ป้องกันไว้ ดีกว่าไปแก้ทีหลังนะคะ ทุกท่านมาแก้ทีหลังก็จะแก้ยากหน่อยเนาะบางครั้งก็เรา ไปไหนเดินทางไปไหนใกล้ไกลเนาะ ให้รอดปลอดภัยแคล้วคลาดก็ถือว่าให้ท่านปกปักรักษานะคะ ทุกท่านนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ